เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง merlin playground นะครับกับเกม Devil May Cry ภาคห้านะครับก็ไปกับภารกิจห้า The Devil Sword Spada เออดาบปีศาจสปาด้าอ่าปีศาจที่วีได้ควบคุมอยู่นั้น Get the Parasite Root of the Qliphoth อ่าปีศาจที่วีได้ควบคุมอยู่ได้จัดการไอ้ Parasite Root ของไคฟอร์ดไปแล้วนะ แต่ว่าการมาถึงของปีศาจขนาดยักษ์ทำลายถนนไปทำให้วีตกลงไปสู่ด้านล่าง อ่าเนี่ยล่วงมาแล้ว อ๋อ เล่นเป็นวีต่อสินะ สิบห้าจูน สิบห้ามิถุนา เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ด
Oh, we're alive!
เรามีชีวิตอยู่เราทำได้
We made it! It's our lucky day, V.
โชคดี จริงนะวี
Let's go find a game of cards.
These Qliphoth roots,
มันคือรากไคฟอร์ด
they're everywhere.
มันอยู่ทุกที่เลย
Well, we are underground.
ก็เราอยู่ใต้ดินน่ะนะ
Then I guess we have some clearing up to do.
ดูเหมือนว่าเรามีสิ่งที่ต้องทำนะ
And me without my gardening shears.
Huh.
อ่าเรามา customize กันก่อน โอ้ใช้ท่าได้แล้วเหรอ หรือเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้อัพท่าเลยเนี่ย part ที่แล้วเราไม่ได้อัพเลย ป้าเอ้ย อันนี้ท่าอะไรเอ่ยสามเหลี่ยม เอาสามเหลี่ยมค้างแล้วก็ปล่อยไว้ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม อ๋อแล้วก็รัวเอาเบรกตูเอาอันนี้ก็เอา head head eight while on the ground hold and release สามเหลี่ยม อ๋อกดสามเหลี่ยมค้าง อันนี้กิโยติน in mid air guillotine spinning charge attack transform shadow body อาร์ หนึ่ง ซ้ายขวาเพื่อที่จะ dive ได้ โอเค อ่าอัพอันนี้ Shadow Wim อันนี้ทำให้มันกลายตอนมันตายมันจะได้ไอ้นี่ไวขึ้นนะ Ability Quick Play อ่าอันนี้ท่าท่าวิ่งเร็วของเรา หมดแล้ว ไปซื้อไอเทมบ้างบูโอบเอามาหนึ่งอันอืมเลือด โอเคเรียบร้อยแล้ว mission start ได้ mission start ไป
Now to find an exit.
โอเคต้องหาทางออกต่อไปโอ้เอาว่าเจอตัว จัดการมัน
No escape.
รัวไปเลยลูกรัวไปเลยลูก
Die.
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากลูก นี่นะ badass
Rest in peace. Tomorrow.
เยี่ยมมาก กัดไปเลยลูกพ่อ
Watch
เออ นี่นะ
End is
เออ the end is now อุ้ย
Pin him to the wall.
pin them to the wall อืม กัดมาเลย ยอดเยี่ยม นี่นะ badass สองพันแปด stylish เก็บก่อน เดี๋ยวไม่มีเงินไปอัปเกรด
Can't move forward without breaking through these.
จัดการมัน เออ เรียบร้อยลากไคฟอร์ด สลาย อ่า skill มันคือสามเหลี่ยม
It's your turn.
สามเหลี่ยมเร็วๆสองรอบใช่ไหมหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสอง แล้วก็รัวๆ
Tomorrow. At your pleasure. No escape.
อ่าคือท่านี้ ท่ารัว ท่ารัวหางของ ไอตัวไอ้นี่เรา ไอตัวเสือดาว โอ้อยู่ข้างบนเลย
He saw a tantrum up there! Watch the ceiling, me!
โอเคมันอยู่ข้างบน
I'm coming!
อะไรเนี่ย
Here.
อุ๊ย เสือดาวลูก เสือดาวอยู่ไหนอะ เสือดาวขึ้นมาดิลูก เออเอาเสือดาวกลับเข้ามาก่อน จัดการมาลูกพ่อ เรียบร้อยเป็นหนึ่งไคฟอร์ด โอ้โอ้ เกือบ เกือบทิ้งเศษสีแดงไปแล้ว อ่าฝั่งนี้ไปไม่ได้ ก็ต้องมาฝั่งนี้ โอ้ขี่ลากสไลด์ได้เลย นี่แน่ แล้วก็ฝั่งนี้ เออ ได้ไหมฝั่งนี้ โอเคเจอตัว ยอดเยี่ยมลุยไปเลยลูก
Pin to the wall. Crush it.
โอ้มีตัวข้างหลังด้วย
At your pleasure.
จัดการมันลูก เออจัดการตัวนี้ก่อน
Ring like
เออตายหนึ่ง ยอด เยี่ยม
Gouge it.
จัดการมัน
At your pleasure. No escape.
อืมฟาดรัวฟาดรัวฟาดรัว ตามไปจัดการต่อ
Pin to the wall.
Pin them to the wall
Turn him to the
เออ Savage หมดยัง เออจัดการมาลูกพ่อ
into nothingness.
End you จัดการ
What an eyesore.
เออเรียบร้อยเกือบได้ เอส เอส แล้ว Super Savage หรือเปล่า เอส เอส อืมอร่อย โอเคตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อ่าเล่น V มันสไลด์อย่างนี้ได้ โอเคแล้วก็มาตีไคฟอร์ดตรงนี้
I need you.
I need you
Slice him.
slice them โอเคเคลียร์แล้ว
This ship is awfully big.
ยานนี้แม่งโคตรใหญ่ จัดการมัน
Get
Get them จัดการมันลูกพ่อ
Here,
จัดการมัน
Rest in.
ยอดเยี่ยมมากจัดการไปก่อนตัวนั้นอ่ะเออ
Pardon me.
เออหมดยัง น่าจะหมดแล้วล่ะ ไปต่อ ยาวจีแดม เมื่อกี้เราลงเราลงมาจากข้างบนใช่ไหมอ่า นี่แน่ Blue of Fragment โอเคตรงนี้ตัน ไป วี อูนสไลด์อูนโอ้ ใส่ซิ่งใส่ซิ่ง ทางนี้ไอ้หนู เออ ยอดเยี่ยม จัดการเออ โอเคทางขวาเหมือนมีอะไรด้วย จัดการมันสิ
Pierce the
จัดการมัน เบรกอเล็กว่ะ ตายยังอ่ะ
Wall. Slice it. Gouge it.
ไอ้สีแดงนี่เราไม่ทันเลยอ่ะ ไอ้ขามันโผล่มาพอดีแล้วจะไปฝั่งนู้นยังไงอ่ะ เออเราจะขึ้นไปตรงนู้นยังไงวะ หรือเราต้องอ้อมไปตรงจุดเริ่มตรงนู้นก่อน อ้อมไป อ้อมขึ้นไปก่อน เออ ไป อ้อมไปเก็บก่อน เออ แล้วไปต่อ เอาไม่ใช่ ต้องไปฝั่งไหนอย่างนั้นน่ะ ข้างบนเหรอ ขึ้นบนรถนี้ได้ไหม แล้วก็มา ไม่ได้เว้ย ต้องไปต่อฝั่งนู้นเหรอ อ่า ไป หลงเล็กน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องกลับมาฝั่งเดิม ก็แปลว่าไปไม่ได้ดิใช่ไหม ไปไม่ได้ ต้องไปต่ออย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้จริงๆ คงต้องไปตรงนี้ต่อก่อนสินะใช่ไหม เราค่อยอ้อมขวาตรงนี้เปล่า ไม่น่าใช่ อุ้ยมีตัวอะไรอ่ะ หน้าวีโคตรเดฟเลย ผมแดกเลือดด้วย ได้เวลาใช้เดวิลชิกเกอร์ เอ็มพูซ่าควีนป่ะ Devil Trigger โอ้ย จัดการมัน
At your pleasure.
โอ้ยจัดการมันลูก
Erase the wall.
โอ้ยตายไอ้นี่เราตายหนึ่ง
Gouge it.
จัดการมันแก้วเจม
Here, now.
Slice them.
จัดการมาลูกพ่อ โอ้ จัดการมัน
At your pleasure. Pierce through. This is your misery.
This is your misery.
Pardon me.
อื้อหืออื้อหือระเบิดตูด
Return.
Return โอเคมันกลับได้นี่ แล้วไปต่อได้ไหมไปต่อไม่ได้ ต้องกลับมาทางนี้ Break the rake ไอ้หนูยิงให้มันถูก เออยิงให้มันถูกๆหน่อย เพราะ
Slice them.
Slice them
There must be an escape route.
โอเคแล้วเราจะไปฝั่งนู้นยังไงวะ ต้องอย่างนี้ป่ะ แล้วก็ไล่มา อุ๊ยอุ๊ยไวไป เออ เอาติดอะไรอ่ะ เออ โอ้ติดขา ติดขาไอ ขาฝั่งนู้น ขาเหล็กอ่ะ โอ้ยต้องกระโดดเดียวห้ามกระโดดเบิ้ล แล้วก็กระโดด โอ้ ยากจังวะ เออได้สักที Purple Orb Fragment เพิ่มเกรด Devil Trigger เรา ไป ได้เวลาจัดการไล่ล่าไคฟอร์ดอันนี้แล้ว เออยอดเยี่ยม ได้มาเป็นกระตักเลย
It's your turn.
It's your turn.
Slice them.
เรียบร้อยลากไคฟอร์ด สูญสลาย กลายเป็นเม็ดทราย เออปลดยัง ไอ้หนู เออ ยิงให้มันตรงๆหน่อย แล้วก็ไม่มีระบบ อ่า ล็อกเป้าให้ด้วย อืม ไป เออโอเค ไปฝั่งนู้น แต่อ้อมมาฝั่งนี้ก่อน เผื่อเจออะไรแต่ไม่เจอ ไป ยี่ฮ่าไป อื ม
This way, I guess.
นี่ทางสีนะทางนี้ นี่แน่ ไปจัดการตัวนี้ก่อน
Die. Pierce through. Demolish.
อืม แดกมันเลยลูก
At your pleasure.
อืมจัดการมัน
Pin to the wall. Turn it to the underworld. Gouger.
เก้าเจมหมดยัง โอ้เจอควีนคิงกับควีนอิมปูซ่า
May not
จัดการมัน
my flesh fail me. At your pleasure.
เอ
Gouger.
อเก้าเจม
This is the end.
This is the end จัดการมัน เออ This is the end
Slice. Fall.
This is the end อืมจัดการมาลูกพ่อ ได้ เอส เอส แล้ว Smoke
Slicing.
Smoking Sexy Style เออ ยอดเยี่ยม ไอ้หนู
Rest in peace.
เออ Rest in peace Smoking Sexy Style อืม อร่อย ได้ เอส เอส ครั้งแรก ของการเล่น Devil May Cry
Die.
ไปจัดการมันลูก พ่อ
Pierce through.
This small จัดการมัน
Pin to the wall.
Badass โอเค อันนั้นน่าจะเป็นทางไปต่อ มาเก็บของก่อน อืม เอายังไม่ยังไม่หมด ยังไม่หมดงั้นเหรอ โห เยอะด้วย
Pardon me.
เยอะซะด้วยฮะเยอะซะด้วยเหรอ เยอะซะด้วย
Pin to the wall.
มาไม่หยุดเลย เออ
Rest in peace, Mom.
จัดการมัน
At your pleasure. No escape.
เออ
The end is now.
จัดการ
Pierce through.
เออ เออ เอส เอส หมดยัง ยังยังไม่หมด ยังยังยังไม่หมด ไปเสือดาวมา เสือดาว
Slice.
เสือดาวมา
Die. No escape.
อืมเสือดาวฟาดรัวรัวเสือดาวฟาดรัวเสือดาวฟาดรัว
Gouge him.
At your pleasure.
ฟาดรัว เออตีตูดอือตีตูด
Blast.
ได้มาสองหมื่นละไปต่อ แม่รอบนี้ได้ เอส เอส สะใจ โอ้ได้ที่ชุบชีวิตมา Go Off ไปต่อ โอ้วีนักซิ่ง วันนักซิ่งดิฟสายฟ้า โอเคน่าจะบอสป่ะเนี่ย อาฮ่า ในที่สุดก็ออกมาข้างนอก อืม ทำไมมันแปลกๆ ทำไมทีนี้มันแปลกๆ ที่นี่เป็นเอ่อเจอบอสหรือเปล่าครับเนี่ยที่เนี่ย ที่นี่ห้องบอสหรือเปล่า ใช่เลยยืนอยู่นั่นไง
Malphas, of course.
มาฟาส
More trouble.
แน่นอนปัญหา
Not sure about that one, though.
ฉันไม่มั่นใจเกี่ยวกับไอ้ตัวนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน
Never seen anyway.
หาดาบสปาด้า นายรู้ว่ามันอยู่ไหน เขาบอกว่าให้ปล่อยมันไป แต่มันกวนใจฉันอยู่ ตราบใดที่ยังมีสายเลือดของสปาด้า ฉันจะไม่ปล่อยโอกาสหลุดรอดไป เข้าใจไหม หามัน และทำลายมันซะ มีแค่ตอนนั้นที่การครองราชย์ของเขาจะสมบูรณ์ โอ้แปลว่ามึงไม่ต้องไปไหนเลยมึงเจอกูก่อน เอาวะ เอลเดอร์เกยอนไนท์
I see.
เห็นแล้ว
I know what you are.
ฉันรู้ว่านายเป็นอะไร
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I'll be gentle.
ฉันจะเป็นอ่าฉันจะเบามือ อ่ะไม่พูดก่อนนึกว่ามึงจะพูดก่อน จัดการมัน
Enjoy the taste of despair.
จัดการมันลูกพ่อ
Wall.
จัดการมัน
Pierce through.
จัดการมันลูกพ่อ
Gouge 'em. Die.
He's got heart power!
I take that
หลบได้หนู
and send it right back.
จัดการมัน
Oh, so you're gonna come back to that?
Gouge.
จัดการมัน
One thought fills immensity.
It's not the time for poetry! Wait, what does that even mean?
อุ้ย
Will, there's a way. Now let's go.
หลบได้เว้ย จัดการมัน จัดการมันลูกพ่อ เออเออเออคอมโบไปเดินไปด้วยเรา ทำไรทำไรทำไร อุ้ยทำไรอะ ทำไรนายหนุ่ม
May not my
ตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ
fail.
อืมไม่โดนหรอก
The power to control time.
อืมมี พลังควบคุมเวลาด้วยอย่างนั้นเหรอ
It's quite a horror.
That would mean it's scary. I thought Dante killed it already.
Pierce through a rare species, but apparently not quite as
จัดการมัน
until today, that is. No escape.
จัดการมันลูกพ่อ
Come back.
จัดการมันเสือดำ จัดการมันเปรมชัย
Slice them. Pierce through 'em.
อุ้ย จัดการมัน
At your pleasure.
อืมยอดเยี่ยมมาก
Gouge 'em.
เออ
Pierce through 'em.
โอเคควบคุมเวลาอีกแล้ว ควบคุมเวลาวะควบคุมเวลา ควบคุมเวลาก็มา ควบคุมเวลา ควบคุมเวลาแต่เองน่ะแทบไม่ได้แตะค่าอุ้ยเสือดาวตาย
Awaken now.
มาแล้ว
This is your maker.
จัดการมัน จัดการมันเลยลูกพ่อ ถล่มมันให้ยับ จัดการมัน
Yeah.
อุ้ยตายไปหนึ่งเหลือม
Gouge.
เหลือตัวเดียว
This is good.
อุ้ยตายหมด ที่ผายแล้ว อ่า มาไอ้หนู โอ้ย โอ้พอไม่มีสัตว์ประหลาดแล้วมันแดดหลบไม่ได้นี่หว่า หลบได้เว้ยไอ้หนุ่ม มา ปีศาจเสือมาแล้วเสือสาวมาแล้วจ้าเสือสาวมาแล้ว จัดการมันเออจัดการมัน
Hours of folly are measured by the clock, but of wisdom, no clock can measure.
เสือสาว
Die.
เออได้ ม้ามันตายแล้ว
Hey!
เอาเอาเอาไม่ไหวม้าตายไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร
Fine. I must chase him.
ฉันต้องล่ามัน ฉัน ต้องตามมันไป
If the Devil Sword Sparta still exists,
ถ้าดาบของสปาร์ต้ายัง อยู่แล้วก็
it may very well be our only hope.
นั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวของเรา
We, uh, think about this for a minute now.
วี คิดถึงมาสักแป๊บนึง
What will you do if you find it?
สิ
You gotta be strong in mind and body to wield the Sparta, and you, sir, are neither.
แล้วนายจะ ทำอะไรถ้าเราได้ มาล่ะ
Hate to break it to you, but the Sparta will just be too much.
โอเคดาบสปาร์ด้านะมันเกิน กำลังของนาย
For me, yes.
สำหรับฉันน่ะใช่
But what if the boy,
แต่ถ้าเป็นไอ้หนูนั่นเหรอ
Nero?
เนโรน่ะ โอ้ ได้เศษของไอ้ม้ามา
Let's go.
ไปเลย
Once we are near the Sparta,
เมื่อเราใกล้สปาร์ด้า
even I should be able to sense its presence.
แม้แต่ฉันก็ยังสามารถสัมผัสตัวตนของมันได้ หาดาบสปาร์ด้ามาให้เนโรใส่อย่างนั้นเหรอ เอ เออ เอก็รับได้ปะ โอเค part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนแล้วเจอกัน part หน้านะครับกับ การตามหาดาบสปาร์ด้าใช่เปล่าเราจะเล่นเป็น V หรือเราต้องเล่นเป็นเนโรแล้วก็ไม่รู้นะ โอเคเจอกัน part หน้าครับทุกคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอกัน part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคน bye ครับ